เมื่อปีก่อนผมเคยพูดถึงงานวิจัยหนึ่งที่นำเสนอว่างูจงอางไม่ได้มีเพียงชนิดเดียว แต่มีถึงสี่ แต่ในตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีการอนุกรมวิธาน และในตอนนี้ได้มีการยืนยันชื่อวิทยาศาสตร์ของงูจงอางทั้งสี่ชนิดเป็นที่เรียบร้อย และนี่คือเรื่องราวเท่าที่รู้ในตอนนี้ อีกเรื่องหนึ่งสำหรับรูปของงูบางชนิดอาจจะน้อยมากๆ เพราะเพิ่งจะมีการแยกชนิดออกมาในสื่อออนไลน์ตอนนี้ ส่วนใหญ่จะใช้ชื่อของงูจงอางชนิดเดียวกันหมด ถ้าดูและชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งหรือหากต้องการสมัครสมาชิกก็ทำได้เช่นกันนะครับ งูจงอางในอดีตเป็นเวลาเกือบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปี เราเข้าใจกันว่างูจงอางไม่ว่าจะอาศัยอยู่ที่ไหนก็เป็นชนิดเดียวกันหมด และมันจะใช้ชื่อวิทยาศาสตร์เดียวกัน ซึ่งก็คือ Ophiophagus hannah มันเป็นงูที่ได้ชื่อว่าเป็นงูพิษขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ในบางพื้นที่ของประเทศไทยจะเรียกงูจงอางว่าบองหลา มันเป็นงูที่ยาวได้เกิน ห้า เมตร แต่โดยทั่วไปจะอยู่ที่ สามถึงสี่ เมตร เรารู้ว่างูจงอางซึ่งเป็นงูในสกุล Ophiophagus เป็นงูที่มีหลายสีและลวดลายก็ต่างกัน แต่ก็เข้าใจกันว่าเป็นการผันแปรซึ่งเกี่ยวข้องกับขอบเขตทางภูมิศาสตร์ งูจงอางที่ภาคใต้ของไทยจะมีขนาดใหญ่ที่สุด มันมีสีน้ำตาลอมเขียวหรือสีเขียวอมเทา ลวดลายตามลำตัวไม่ชัดเจน งูจงอางภาคเหนือจะมีสีเข้มเกือบดำ มีนิสัยดุร้าย งูจงอางภาคกลางและภาคอีสานจะมีลายขวางเป็นบางๆตลอดลำตัว แต่งานวิจัยใหม่แสดงให้เห็นว่างูในสกุล Ophiophagus ไม่ได้มีเพียงชนิดเดียวอย่างที่เข้าใจกัน แต่มีอยู่ถึงสี่ชนิด และในตอนนี้พวกมันได้รับชื่อของตัวเองเป็นที่เรียบร้อย งูจงอางสี่ชนิดที่ได้รับชื่อ เราเข้าใจกันมานานว่างูจงอางมีเพียงชนิดเดียว จนเมื่อปีพ.ศ. สองห้าหกสี่ นักวิจัยก็สามารถยืนยันความแตกต่างทางพันธุกรรม ภายในประชากรของงูจงอางได้สำเร็จ พวกมันไม่ได้ต่างกันแค่สีหรือลวดลาย แต่ต่างกันมากพอที่จะเป็นงูอีกชนิด ซึ่งรายงานที่ตีพิมพ์ในวารสารวิทยาศาสตร์ European Journal of Taxonomy เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม ปีพ.ศ. สองห้าหกเจ็ด ได้ระบุชื่อของงูจงอางทั้งสี่ชนิดดังนี้ หนึ่ง คืองูจงอางเหนือ สอง งูจงอางซุนดาน สาม งูจงอางตะวันตก และ สี่ งูจงอางรูซอน งานวิจัยใหม่นี้ได้ศึกษาความแตกต่างทางกายภาพของตัวอย่างงูจงอางจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ตัวอย่าง โดยการวิเคราะห์ลักษณะทางสันฐานวิทยาของตัวอย่าง ซึ่งรวมถึงรูปแบบและสี ความกว้างของลำตัวและลักษณะฟัน ทำให้นักวิจัยสามารถระบุชนิดพันธุ์ได้ สี่ ชนิด ซึ่งสอดคล้องกับลักษณะทางพันธุกรรมที่พบในการศึกษาเมื่อปีพ.ศ. สองห้าหกสี่ และสำหรับความแตกต่างโดยสรุปของงูจงอางทั้ง สี่ ชนิดมีดังนี้ชนิดที่หนึ่ง งูจงอางเหนือ งูจงอางเหนือมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Ophiophagus hannah เป็นงูที่พบได้ในแถบเชิงเขาหิมาลัย อินเดียตะวันออก เมียนมา อินโดจีน และขยายลงใต้ไปจนถึงภาคใต้ของประเทศไทย งูจงอางชนิดนี้เมื่อโตเต็มวัยจะมีแถบสีเหลืองขอบดำ มีฟัน สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด ซี่ ชนิดที่สอง งูจงอางซุนดา งูจงอางซุนดามีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Ophiophagus bangalas เป็นงูจงอางที่อาศัยอยู่ในคาบสมุทรมาลายูและหมู่เกาะซุนดาใต้ ซึ่งรวมถึงสุมาตรา บอร์เนียว ชวา และมิโนโรในฟิลิปปินส์ และยังพบที่ภาคใต้ของประเทศไทย จนบางทีก็ถูกเรียกว่าจงอางใต้ สำหรับงูจงอางชนิดนี้หากมีขนาดใหญ่มักจะไม่มีแถบลาย หรือถึงจะมีแถบก็จะมีสีซีดและแคบ ชนิดที่สาม งูจงอางตะวันตก งูจงอางตะวันตกมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Ophiophagus carica เป็นงูจงอางที่พบได้เฉพาะในเทือกเขาคาดทางตะวันตกของคาบสมุทรอินเดีย งูชนิดนี้แตกต่างจากงูจงอางซุนดานตรงที่ไม่มีขอบสีเข้มรอบแถบสีอ่อนตามลำตัว เป็นงูที่ได้รับการยอมรับในปีพ.ศ. สองห้าหกเจ็ดชนิดที่สี่ งูจงอางรูซอน งูจงอางรูซอนมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Ophiophagus savathana เป็นงูที่เพิ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นงูอีกชนิดของงูจงอางเมื่อปีพ.ศ. สองห้าหกเจ็ด เป็นงูที่อาศัยอยู่บนเกาะลูซอน ซึ่งเป็นเกาะทางเหนือของฟิลิปปินส์ เมื่อเทียบกับแถบลายของงูจงอางอีกสามชนิด งูจงอางลูซอนมีแถบสีอ่อนตามลำตัว โดยแถบจะมีลักษณะเป็นเหลี่ยมมุมมากต่อไปเรามาดูความแตกต่างของงูจงอางทั้งสี่ชนิดโดยเทียบจากภาพ ภาพที่หนึ่ง แสดงลักษณะส่วนหัว A B C คืองูจงอางเหนือ D E F เป็นงูจงอางซุนดาน G H I คืองูจงอางตะวันตก J K L คืองูจงอางรูซอน ภาพที่สอง ความแตกต่างที่ด้านหลังของงูจงอางรุ่นเล็ก A คืองูจงอางเหนือ B คืองูจงอางซุนดาน C คืองูจงอางตะวันตก D คืองูจงอางรูซอน ภาพที่สาม ตัวเต็มวัยของงูจงอางเหนือที่พบในภูมิภาคที่ต่างกัน A พบในมิโซรัมประเทศอินเดีย B พบในจีน C พบในประเทศไทย D พบในหมู่เกาะอันดามันประเทศอินเดีย ภาพที่สี่ ตัวเต็มวัยของงูจงอางซุนดาที่พบในภูมิภาคต่างกัน A พบในคาบสมุทรมาเลเซีย B พบในชวาในประเทศอินโดนีเซีย C พบในบาหลีประเทศอินโดนีเซีย D พบในมาเลเซียตะวันออก ภาพที่ห้า ตัวเต็มวัยของงูจงอางตะวันตกที่พบในภูมิภาคที่ต่างกัน A พบในเขตอนุรักษ์เสือกาลกะ B และ C พบในอากุมเบ และกาลนาถกะ ประเทศอินเดีย D พบในกัวประเทศอินเดีย สุดท้ายไม่ว่าจะเป็นงูจงอางชนิดไหนก็จัดเป็นหนึ่งในงูพิษที่อันตรายที่สุดในโลก เพราะนอกจากจะตัวใหญ่มาก พิษมันยังแรงและเยอะด้วย หากงูชนิดนี้เข้าบ้านหรือแม้แต่งูพิษชนิดอื่น ควรเรียกผู้เชี่ยวชาญมาจัดการหรือโทร หนึ่งเก้าเก้า แจ้งได้ทางอัคคีภัยและสัตว์เข้าบ้าน เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องงูจงอางสี่ชนิดได้รับชื่อและระบุลักษณะทางกายภาพแล้ว สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูและชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย